แดงเนาะซึ่งซึ่งมีเป็นรายวิชาเรียนอยู่นะครับโอเค แม่กลับะแม่เ m าใจอกัระเป๋าน้ำร้อนโปดช่วยค่าเถิดจะอยู่รอดไปถึงเย็นนี้ไหมแม่ รูปดีๆก็มีแต่แกงไง <laughs> I want to know where I can go. ก็ปล่อยปล่อยจุดที่เรามีปัญหาไปก็ได้แล้วบางทีเราไม่ต้องไปปิดมันมันโดนปิดด้วยด้วยสิ่งอื่นอยู่แล้ว โอเคนนได้ไปห้าคะแนนนี่นะคะทุกคนคุกกี้หน้ามายูนะคะจากเชฟจ๋าจ๋านะคะน่ารักมากแต่ว่าตัวที่สวยที่สุดอะมายูกินไปแล้วในคลิปนี่ทำปากแบบลูกเจี๊ยบ I was worth it.